ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อเองก็อยากจะเป็นพยานนะคะสุดท้ายนะคะมีคนหนึ่งนะคะที่น้องที่อยู่ประเทศไทยนะคะได้ประกาศ กับเพื่อนนะคะแต่ว่าเพื่อนของเขาเวลาที่เรียนหลักความเชื่ออยู่นะคะก็ได้มีโอกาสพูดกับผู้รับใช้ที่อยู่ที่บ้านนะคะว่า ยายของเขาเนี่ยผ่าตัด ลิ้นหัวใจรั่ว ก็อยากจะเป็นพยานในถึงจุดนี้นะคะว่า ชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยหรือว่าชีวิตของออนนะคะ ผ่านในจุดนั้นมาได้ยังไงนะคะวันนี้ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ในช่วงที่อเองก็ได้รับข่าวนะคะว่า ชีวิตของอหรือว่า ไปตรวจมานะคะก็หมอก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณเนี่ยเป็นลิ้นหัวใจรั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเนี่ยต้องผ่าตัดด่วนมากเลย ด่วนมากถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณต้องเสียชีวิตเขาก็พูดแบบนี้เลยนะแต่ว่าด้วยว่าเมื่อก่อนเนี่ย เราก็ยังไม่ได้มีความเข้าใจในพระคำของพระเจ้ายังไม่ได้รู้ว่าตัวเองมีคุณค่าและมีความหมายยังไงในฐานะที่เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ก็เลยลักเงินไปหน่อยโดยการที่เป็นยังไงรู้ไหมคะก็รู้แหละมันมีเสียงที่มาจากข้างในว่า เธอควรไปตรวจสุขภาพได้แล้วนะแต่ว่าสิ่งที่ออไม่ทำก็คือ กลัวเสียค่า OT อ่ะ สิ้นเราได้ต่อวันเราได้ 50,000 ใช่ไหมทั้ง8ชั่วโมงแล้วก็ทำโออีก2ชั่วโมงอะไรเงี้ยเราก็กลัวเสีย OT นั้นไงเราก็เลยไม่ไป จนปล่อยมันมาเรื่อยๆปล่อยมันมาเรื่อยๆคือเสียงมันก็ดังขึ้นดังขึ้นว่าเฮ้ยคุณต้องไปตรวจสุขภาพแต่อก็ ไม่คือได้ยินไหมได้ยินแต่ไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้อยากจะปฏิบัติตามด้วยเพราะว่าอะไรเพราะเดี๋ยวค่า OT มันตัดเดี๋ยวต่อเดือนมันไม่ได้ไง ก็เลยไม่ไป แต่ว่าในขณะนั้นก็ใช้ชีวิตที่เละเทะเหมือนกันนะคะคือมันก็มีสาเหตุของมัน ออก็ทำ กินโซจูนะคะหนักไปหน่อยในสมัยก่อนนะคะคือเกาหลีก็จะเป็นเรียกโซจูแต่ว่าที่บ้านก็จะเรียกเหล้าขาวหรือเปล่าเหล้าขาวใช่ไหมคะก็มันกินหนักหนักจนคือไม่มีเวลาพักผ่อนทำงานหนักด้วยไม่มีเวลาพักผ่อนด้วยคือไม่พักผ่อนแล้วก็กลับไปทำงานหนัก เพราะฉะนั้นมันเกิดภาวะที่หัวใจเนี่ยมันรับไม่ได้และมันรั่ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่แบบแค่เล้าเนี่ยมันสามารถที่จะ เย็บ ติดกันได้แต่สำหรับของออมันรั่วเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนลิ้นหัวใจใหม่เพราะว่าลิ้นหัวใจของออมันเหมือนหักข้างหนึ่งค่ะ ปกติหัวใจของคนเนี่ยจะ อย่างนี้นะคะ แต่ของออเนี่ยคืออย่างนี้ ประมาณนี้ คือตรงนี้มันเสียค่ะที่นี่มันเสียต้องผ่าตัดออก ก็นอนโรงพยาบาลเกือบประมาณ2เดือนก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีพี่น้องที่น่ารักในพระเยซูคริสต์นะคะได้มี มาเยี่ยมหรือมา ดูแลหลายๆอย่างว่าสุดท้ายนะคะก็ ตอนที่ออเข้าไปผ่าตัดถามว่าในนั้นน่ะมีความกลัวไหมกลัวมากหนึ่งไม่มีเงินเพราะว่ากินหมดเที่ยวหมดไม่มีเงินเหลือเงินประมาณ 50,000 วอน แล้วหลังจากนั้นก็ยืมคนอื่นแล้วก็ไปหาหมอลูดเอาลูดเอานะคะไปผ่าตัดมีเงินไหมไม่มีตังค์สักบาท พูดตรงเลยว่าไม่มีตังค์สักบาทแต่หัวใจ เคสของออเนี่ยต้องผ่าตัดด่วน พอต้องผ่าตัดด่วนเราก็ ทุกคนก็ไปเลยรีบ เราก็ไปส่งตัวเข้าไปในปี 2014 ถามว่าช่วงเวลานั้นเป็นยังไง อยู่คนเดียวต่างประเทศนี่น่ากลัวมากนะคะมันน่ากลัวมากเพราะอะไรไม่มีถ้าอยู่บ้านอะญาติพี่น้องไงมีญาติพี่น้องมาคอยมาช่วยดูแลหลายๆอย่างแต่ว่าที่ต่างประเทศไม่ใช่ ไม่มีใครให้เฝ้าด้วย พยาบาลจัดการให้หมดก็ขอบคุณ พี่น้องแล้วก็อาจารย์นะคะในช่วงเวลานั้นที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะลุกขึ้น ดูแลจน วันที่อผ่าตัดเสร็จก็ขอบคุณพระเจ้าด้วยเพราะว่าอะไรสิ่งที่อลุกมาได้ก็คือหนึ่ง ทุกคนจะรู้ว่าคำอธิษฐานสารภาพของคนที่ถูกสร้างใหม่เนี่ยมันดีมากใช่ไหมพี่เควันน้องอขอหนึ่งเล่มสิคำอธิษฐานสารภาพของคนที่ถูกสร้างใหม่เนี่ยคือเล่มนี้นะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เศร้ามากนอนอยู่โรงพยาบาล เศร้าจนไม่มีอะไรคือมันอะไรเยียวยาไม่ได้อะ ก็เลยหยิบขึ้นมานะคะอ๋อไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่นะคะตอนนั้นมันมั่วๆอยู่นะไม่ค่อยรู้จักคนที่ถูกสร้างใหม่สักเท่าไหร่แต่ว่า หนังสือที่เรียกคนที่ถูกสร้างใหม่นะคะคำสารภาพของคนที่ถูกสร้างใหม่ เล่มนี้นะคะโอ้โห อ่านแล้วหัวใจกระชุ่มกระชวยมากนะคะเหมือนจะโฆษณาหนังสือแต่ไม่ใช่มันมีพลังในนั้น มันบางครั้งเราอธิษฐานไม่ได้คือมันหมดแล้วอะคำอธิษฐานของเราอะไม่รู้จะอธิษฐานอะไรอะ มันคิดเป็นคำพูดไม่ออกเพราะตอนนั้นก็พูดภาษาแปลกๆก็ไม่เป็นไม่ยอมรับไงแถมต่อต้านอีกนะ แต่หนังสือเล่มนี้ที่ทำให้อเองเนี่ย ได้เข้าใจถึงหัวใจของพระเจ้าและในขณะที่เราเองเนี่ยร่างกายเราอ่อนแอมากแต่ฝ่ายวิญญาณของเรานะคะมันกำลังจำเริญขึ้นทุกวัน ทุกวัน จนอออกจากโรงพยาบาลนะคะอก็ยังใช้เล่มนี้จนถึงปัจจุบัน จนปัจจุบัน แล้วทุกๆวันอก็จะพูดผ่าตัดเสร็จแล้วนะคะเขาบอกว่าคนที่ผ่าตัดหัวใจแล้วเนี่ย เกิดการล้มเหลวเนี่ยเยอะแล้วก็ทำงานหนักไม่ได้ แล้วก็เขาก็บอกว่า ไม่คืออก็มีข้อจำกัดนะคะหมอก็บอกว่าคุณเนี่ยกินผักสีเขียวเกินบรอกโคลีเนี่ย2 กิบไม่ได้ต่อวัน ผักสีเขียวน่ากินเกินไม่ได้2 กีบต่อวันถ้าวันนี้คุณกินบรอกโคลี2 กีบเนี่ย จบสีเขียวเนี่ยคุณไม่ต้องกินอีกแต่ถ้าสีแดงสีอื่นนะกินได้ยกเว้นสีเขียวเพราะมันเป็นวิตามินเคที่ต่อต้าน หัวใจคือสิ่งเลือดของคุณแล้วก็ไม่ทำให้ยาที่คุณกินเนี่ยไร้ประสิทธิภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพที่ต่ำมีข้อจำกัดเยอะมากค่ะแต่ว่าขอบคุณพระเจ้าถ้าคิดในช่วงเวลานั้นนะคะไม่อยากจะลุกขึ้นมาเลยเพราะว่าอะไรโอ้ยรู้สึกมีเหมือนมันมีข้อจำกัดเยอะมาก เฮ้ยเราใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาไม่ได้เหรอเพราะออยกลับมาถึงที่นี่ก็มีคนพักอยู่ใช่ไหมคะหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยเธอทำงานหนักไม่ได้เธอทำอันนี้ไม่ได้อันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ว่าฉันเป็นคนพิการเหรอเราก็คิดไง <laughs> คิดเพราะอะไร เพราะว่าตอนที่ออยู่โรงพยาบาลอได้มีโอกาสใช้เวลากับพระเจ้าและพระเจ้าก็บอกออกว่าไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ พระเจ้าพูดอย่างนี้ คุณเป็นผู้ยิ่งกว่าผู้พิชิตคุณมีความแข็งแกร่งคุณได้รับการรักษาโรคคุณไม่ใช่คนขัดสน คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงอันนี้คือสิ่งที่เล่มนี้พูด มันมีทุกอย่างเลยช่วงนั้นไม่มีเงินด้วยแต่ในเล่มนี้มีการพูดถึงความมั่งคั่งด้วยเอามาคิด กลับมาถึงนอนอยู่ในห้อง ทำยังไงรู้ไหมคะนั่งคิดกับตัวเองสักหนึ่งอาทิตย์จริงเหรอที่ฉันทำอะไรไม่ได้ จริงเหรอ ที่คนหนึ่งบอกว่าฉันเนี่ยไม่สามารถกลับมามีชีวิตเหมือนเดิมได้อีกใช่เหรอจริงเหรอถามกับตัวเองแต่คำตอบก็คือไม่จริง พระเจ้าบอกว่าไม่จริง ออก็เลยมาทำอะไรรู้ไหมคะลุกขึ้นมาจากเตียงตอนมาใหม่ๆนะนั่งตรงพื้นก็ไม่ได้เพราะอะไรมีเหลือแต่กระดูก ต้องใช้หมอนนั่นรองแล้วก็นั่งแล้วเป็นยังไง เมื่อเราไม่เชื่อตามสิ่งที่สถานการณ์กำลังพูด พระเจ้าสัตย์ซื่อค่ะ ลุกขึ้นมา เล่นปิงปองกับผู้ชาย ไม่เล่นกับผู้หญิงด้วยนะ ตีกับผู้ชายอย่างเดียวพี่เคียวฮันพี่เท่หลายๆคนนะตีกับเขาอย่างเดียวเพราะอะไร เราถูกจำกัดจริงๆหรอเราทำอะไรไม่ได้จริงๆหรอ ถ้าออเชื่อตอนนั้นตามสิ่งที่โลกนี้หรือว่าคนมากมายพูดก็คงไม่มีวันนี้ พระเจ้ายิ่งใหญ่เอเมนไหมคะ ถึงแม้ว่ามันจะผ่านมาหลายปีแล้วแต่ว่า ออก็อยากจะบอกว่า พระเจ้าน่ารักพระเจ้าน่ารักถ้าออไม่มีพระเจ้าในวันนั้นนะ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมคะ ออาจจะไม่มีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ก็ได้ เพราะว่าหลายคน เห็นว่า เราดื้อยังไง เรากว่าจะผ่านมาอยู่จุดนี้เวลานี้ หลายคนก็เห็นชีวิตของออเนี่ยมาเยอะมาก แต่ว่าออยากจะบอกว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆก็คือ ไม่ว่าใครจะให้กำลังใจเรา 100% หรืออะไรก็ตาม แต่พระเจ้าคือผู้ที่อ รักพระเจ้าคือคนที่ทำให้อเนี่ยมีวันนี้อพูดได้เลยนะคะเพราะว่าอะไร ถ้าความเข้มแข็งของเราไม่ได้มาจากภายในที่พระเจ้าส่งให้ วันนี้เนี่ยอบอกได้เลยว่า ไม่รู้ว่าชีวิตออยู่ที่ไหน แต่ขอบคุณพระเจ้าที่ วันนี้พระเจ้าเรียกออยู่ที่นี่ แล้วอก็ตอบสนองกับพระเจ้าด้วย หลายครั้งมากมาย ที่นึกถึงตอนที่เรานอนเหงาอยู่คนเดียว นึกถึงตอนที่เราผ่านช่วงเวลาหนึ่งมาแล้วเราไม่อยากจะกลับไปในช่วงเวลานั้น แต่ว่ามันมีหลายๆอย่างที่เหตุการณ์ต่างๆที่มักจะดึงเรากลับไป แต่ว่า เมื่อเรานึกถึงพระคุณของพระเจ้านึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะคะออไม่อยากกลับไปเพราะรู้ว่าการที่ออไม่มีพระเจ้ามันอ้างว้างเหลือเกิน มันโดดเดี่ยวมากมันไม่มีความสุขมันไม่มีสันติสุขหลายครั้งทำไมเราถึง เข้าหาพระเจ้าแล้วเราถึงมีความสุขเพราะว่านั่นคือชีวิตของเราจริงๆแต่หลายครั้งที่เราออกห่างจากพระเจ้าทำไมเราชีวิตถึงเหมือนวุ่นวายไปหมด เพราะว่านั่นไม่ใช่ทางของคุณวันนี้อยากจะบอกพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้านแล้วก็คนที่อยู่ที่นี่ คนที่ว่าอยากจะได้รับคำกำลังใจอก็อยากจะบอกว่า ภาวนาและพูดพระคำของพระเจ้า เชื่อมั่นในสิ่งที่พระองค์บอกว่าคุณมีสุขภาพแข็งแรง เชื่อมั่นในสิ่งที่บอกว่าพระเยซูคริสต์ถูกลอยเคียนให้คุณมีสุขภาพที่ดียอดเยี่ยมความเจ็บป่วยไม่ใช่มาจากพระเจ้า พระองค์ไม่ต้องการให้ลูกของพระองค์เจ็บป่วย วันนี้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า ความเจ็บป่วยไม่สามารถอยู่ในชีวิตของคุณอีกต่อไปในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เราขับไล่สิ่งที่เจ็บปวดเหล่านี้ออกจากพี่น้องของเราแล้วในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ใช่ค่ะ ชีวิตของเรามันยิ่งใหญ่ และพระเจ้าก็ทรงยิ่งใหญ่ วันนี้ก็อยากจะบอกกับเราว่า ถึงเราเจออะไรหลายๆอย่างในชีวิตก็ตาม แต่พระเจ้าคือผู้ที่ไม่เคยไปไหน พระเจ้าคือผู้ที่ไม่เคยทอดทิ้งเราหัวใจของพระองค์คือรักเราและรอเราอยู่เสมอ นี่คือหัวใจของพระองค์ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้าในวันนี้นี่คือเป็นเหตุผลว่าเราต้องปกป้องในหัวใจของตัวเองเพื่อที่ต้องระวังให้ดีที่สุด เพื่อจะไม่หันกลับไปแล้วก็ใช้ชีวิตตามกระแสของโลกมีหลายอย่างมันกดทับและแรงทับในชีวิตของเราเยอะมาก ยิ่งสถานการณ์ในช่วงเวลานี้อาจทำให้ชีวิตของเราไม่ไปถึงการทรงเรียกของพระเจ้าได้ด้วยเพราะอะไรเพราะเรามัวยุ่งกับหลายอย่างมากเกินไป เราต้องกลับมา นึกถึงตัวเองจดจ่อในชีวิตที่พระเจ้าทรงให้กับเราว่ามันพิเศษและมันดีเลิศขนาดไหน ก็อยากจะบอกว่า ถ้าเราเข้าร่วมในวิสัยทัศน์ที่ไหนแล้ว พร้อมเดินในวิสัยทัศน์นั้น มั่นใจ เชื่อมั่นว่านั่นคือการที่พระเจ้าทรงเรียกในชีวิตของคุณให้เกิดผล เราต้องตอบสนองต่อพระองค์ด้วย เหนื่อยไหมเหนื่อยแต่มันคุ้มค่ามาก ถ้าเรา ได้เจอกับพระองค์ในวันนั้น พระเจ้าไม่ปล่อยให้เราใช้ทำงานงกงกไม่พระองค์มีบำเหน็จของพระองค์ ในชีวิตของเรา นะคะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ขอบคุณที่ ทุกคนที่อยู่ทางบ้านและคนที่อยู่ที่นี่ วันนี้โอมมีกำลังขึ้นใหม่แล้วค่ะและเข้มแข็งกว่าเดิมด้วย งั้นพี่น้องเองก็เหมือนกันถ้าวันนี้ใครที่กำลังเจ็บป่วยใครที่กำลังเจอกับเหตุการณ์และปัญหาต่างๆในชีวิต พระองค์ไม่เคยทอดทิ้งคุณแต่พระองค์คือผู้ที่ให้ชีวิตของคุณสูงขึ้นแข็งแรงขึ้นยิ่งใหญ่กว่าเดิมเชื่อในคำสัญญาของพระองค์ได้หรือเปล่า คือสิ่งที่สำคัญนะคะ ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณมากนะคะที่มาดูช่อง YouTube ของเรา เราก็หวังว่าคำสอนนี้จะเป็นประโยชน์ และเป็นพระพรกับทุกๆคนนะคะ เป็นความปรารถนาจากทางเราที่อยากให้ทุกคนอยู่เหนือทุกสถานการณ์ด้วยความกล้าหาญ อย่าลืมที่จะกด Subscribe นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เพิ่มเติมเข้ามา เราก็หวังและเชื่อว่าทุกคนสามารถใช้ชีวิตในการทรงเรียกในชีวิตของตนได้สำเร็จ พระเจ้าอวยพรนะคะ